โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่หมายที่เรา จะทำเอ่อ challenge กันแล้วนะฮะนี่ตอนนี้
Challenge
ครับผม วันนี้คุณอ่านคุณภูก็เริ่มลงเบ็ดกันแล้วนะนี่เหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็นเอ่อ ตามที่เห็นครับ
ไก่ย่างห้าดาว
ครับผม มากินกัน
สปอนเซอร์
ยอครับผม นี่ครับ ใช้ไปใช้เดือนครับผมใช้เดือนใช้เดือน โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าหมายนี้มันจะเด็ดหรือเปล่านะครับผมนี่ใครแพ้โดนหมิ่นทา ตรงนี้นะฮะแล้วเข้าไปเซเว่นจีบสาวหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปไป
ตอนตอนนี้บ่ายสองนะ เดี๋ยวสี่โมงห้าโมงเลยห้าโมงนะใครได้ปลา เรานับเป็นจำนวนนะใครได้น้อยที่สุดโดน หมิ่นนะหมิ่นหมิ่นหมิ่นแทตาเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะฮะ
อุ้ยหลุด
โอ้โห
โอ้ย โอ้โหค้างต้นไม้เลยทีเดียวเชียว ไอสัตว์เอ้ยค้างต้นไม้ ไอ้เว้ย
โอ้ย้อนแสง โอ้เรียบร้อยครับโอ้โหเรียบร้อยครับผม นี่ นี่เป็นนี่เป็นแปรเป็นแปรหมอนะฮะโอ้โหไซส์กำลังสวยเนี่ยเอาจีหมอแม่ฮะ อ๋อ นู่นครับเขาเล่นขี้โกงอยู่ฮะ ถ้าไม่ได้แปลเราจะไม่นับแต้มนะฮะ ทุกคนเป็นพยานด้วย
เบอร์แซะเสยบอกให้โดนตีนตั้งอะ
สวกแง่ว
เอ๊ะขึ้นมาล่อแน่จืด เอ้า มันตื้นของผมจนแง่จัดลาดเลยครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่เดี๋ยวเจอกัน
นี่ครับเราจะพูดเสียงดังกันไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเราตกใกล้ๆนี่เองดูฮะหิมตะฝังเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเม็ดขึ้นว่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหตอนแรกตอนแรกตอนแรกเอา ได้เห็นตัวหรือยัง
เฮ้ยไม่แค่แต่นายชัวร์
เนี่ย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  โอ้ออดออดอ่ะ ไอ้คนขี้คุย
คุยแต่ได้เสียงนะเว้ย ยังได้ไม่ได้ไม่จับต้อง เฮ้ยใจเย็นแค่ใจเย็นได้จับ อันเดดเดด มาตายนะโอ้ไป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  เฮ้ย แค่ฝืนได้หมดอีก โอ้ เงียบไปตามๆกันเลยฮะ
เนี่ยโอ้โหไอ้อันโอ้โห
อ๋อมึง
โอ้ยอันหลอดตามเลี้ยว
เอากล้องมาถ่ายเอากล้องมาถ่ายเลย
จะเพี้ยนโจดเฮ้ย
เรื่องเรื่องไปเลยเรื่องไปเลย
อันหล่นนึงกองหอมันได้อีกตัวแล้วครับ
เรียบร้อย
ได้อีกตัวแล้วครับผม
โอ้โหดูคนอ่านดิแม่งแตกอีกแล้วอ่ะ
อันนี้เป็นท้องแฝงมั้ย
ปลาตะเพียน
แปลตะเพียนครับเต็มปากเต็มคำ
คุณอ่านแตกตลอดครับแตกแตกเร็วมาก
เอาแล้วเหี่ยวซอยยังปะ ของกล้องมาได้อ่ะ ใส่อะไรนะ
ยอง
เต็มที่เลย
ใส่เลยภาพ
ผมบ่อยม่วง
โอ้ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
ไหนล่ะ
พี่บอกไม่พูดนะเจ็ดเคอ
โอ้ลื่นเนี่ยแกแหงเลย โอ้ย
โอ้จบวิวโอ้ โอ้ โอ้ ทุกคนครับ ผมมัวแต่ถ่าย
อ่าผมยิงยก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินกินเฮ้ยโอ้โอ้
เป็นไงล่ะมึงเหมือนกูเมื่อกี้เลยแย่แม่งมันกัดแล้วไม่ติดมันพุ่งหนีเว้ย
สองตลบเลยนะ
เฮ้ยเสี่ยงแล้วเว้ยวันนี้สองคนเรา
โอ้มาได้อะมาได้ทีมแม่
เฮ้ย
ให้จอมอองกันไหม
เอาเหรอ
ก็ดูไซส์เอานะ
น่า
ก็ดูก็ดูเทียบกันหน้าผมอะใหญ่ไหม ใหญ่กว่าหน้าดูดิ เนี่ย
อ่าครับตากล้องเราก็แตกไปหนึ่งตัวนะฮะ โอ้ของผมเมื่อกี้พลาดไปครับผม แปลไปช่อนนะฮะ เก็บไปแล้วหนึ่งแต้ม ตอนนี้เหลือแต่ผมกับคุณจอมนะฮะ
เสี่ยงเสี่ยง
มาช้าแต่มาชัวร์ นี่ครับผม เรียบร้อยฮะ
น้อยเลยตะกี้จอนนะ
โอ้โห ใหญ่กว่ามือตากล้องผมอีกนะฮะ
เหี้ย
เป็นแปลหมอแล้วฮะดูฮะ
แข็งดำเลยที
โอ้ ไม่ปามแล้ว ตอนนี้เหลือแต่คุณจอมคนเดียวนะ
ไม่มาช้าแต่มาชัวร์ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูแนวหน้าของ เอ็ม พี ซี จะแพ้ได้ไง โอ้ เดี๋ยวตอนนี้กูโดนนำไปเยอะเลย ให้ได้ติดตามชมครับผม
ต้องสักสามตัว
ร้านแม่งเฉยเลยว่ะ
ทุกคนทุกคนดูครับ เอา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 ยังไง
มาช้าแต่มาชัวร์ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วง
ปลาหมอแล้วครับโอ้ตัวตัวใหญ่เนี่ยเนี่ย ใหญ่ครับผม
เฮ้ยตีตื้นนะตีเสมอไง
ก่อน
ชิบหายไรจำ
ใจเย็นครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็ได้เดี๋ยวผมก็ได้
เอ๊ะ ต้องเสมอนะพี่
ระดับนี้ปะโถแนวหน้า เอ พี ซี ไม่เคยแพ้ใครเว้ย ถึงมันจะนำกันไปคนละคะแนนหนึ่งคะแนนสองคะแนนก็เถอะ
ไอ้ ตัดหน้าแม่งเลยนี่
เกี่ยงไปนะ
สองแต้มมั้ง
เดี๋ยวต้องโชว์แป๊บก่อนโชว์แป๊บก่อน เดี๋ยวก่อน
เราออกได้โชว์ให้ดู
คุณคิดยังไงกับอารมณ์ตอนนี้ครับคุณจอม
ชิวๆครับผม บรรยากาศฝนก็จะตกแบบนี้ครับเดี๋ยวหัวเปียกแน่นอน
เราจะไม่ยอมแพ้นะฮะ คุณจอมคุณจอมบอกว่าถ้าถ้าฝนตกแล้วกลับจะโมฆะเกมอะแต่เราจะไม่เอาฮะ เราจะตกต่อครับถ้าฝนตก ดูทางนู้นแล้วผม
โอ้โหขาวๆหน่อยเมื่อกี้ยังเห็นภูเขาอยู่ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
เมื่อกี้เห็นภูเขาตอนนี้โอ้โหขาวเผือกนะฮะ
อ๋อจ้อยไป
คืบแขนมันนะ
เนี่ยใหญ่กว่าแน่อีกแล้วอ่ะเนี่ย
<laughs> โอ้เหมือนปลานิลเลยว่ะ
เอาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมแตกแล้วหนึ่งตัวตามมาติดติดเนี่ย โอเค ตอนนี้เราได้แล้วนะฮะ
ไปแล้วแก ไปแล้วมาแล้ว
มันจริงๆ ในที่สุดก็ได้สักที นี่หนึ่งแต้มแล้ว
นี่ครับทุกคน สี่แต้มแล้วผมอ่ะ
เออลมไหม
โอ้ ตามหมอนะตอนนี้ฝนก็มาข้างหน้าแล้ว เราจะลุยต่อไป จนกว่าถึงห้าโมงแล้ว ตอนนี้คุณจอมหนึ่งแต้ม ผมสี่ พี
สอง
สอง อัน
สี่เลยอีวะ
เอ้ยสี่แล้ว
สี่เลยไง
สี่แล้ว
เกิน เจ็ดเข้าใจโอ้ใจ
ครับผม ลุยต่อครับ
โอ้โหท่านผู้ชมโดนอีกแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โอ้ เอาเรื่อง
โอ้ ตีตื้นขึ้นมาแต้มที่สองครับผม
โอ้เรียบร้อย
ใหญ่ไหมท่านผู้ชมยุยใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหมโอ้โห
โอ้
ยอดจริงไง
มันแก้ทำนะ
เดี๋ยวมารับวิ่งมารับยา
สุดยอดครับผม
ดูทางนี้ครับผมทางนี้ เงียบเงียบแล้วครับ
เงียบละเงียบละ
แต้มที่สองมาแล้ว
โอ้ ขอได้
ตาปาม
จดนะแม่อยู่นะฮะ
ตาปามตาปามตาปามต้องเสียวิ
เอาแล้ว เอาแล้ว ครับตอนนี้ก็ขึ้นน้ำมาอย่างติ๊กๆนะฮะ
โดนแล้วครับท่านผู้ชมสามแต้มตามมาติดติดเลย
เอ้าเฮียลืมไทย นี่ครับ ผมได้แล้วหนึ่งตัวเมื่อกี้คุณจอมได้อีกหนึ่งตัวนะฮะ
สามแต้มแล้วสามแต้มแล้ว
อ่าคุณจอมสามแต้มแล้วนะฮะ
สามแต้มแล้วสามแต้มแล้ว
คิดว่าสองแต้มใช่ไหม
สองแต้มตีอย่างเงี้ย
โอ้เนี่ย
ไอ้เชี่ยแม่งแบบ
ปลาสลิดตัวน้อยครับเดี๋ยวเราขอเก็บก่อนนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้เราขอยุติการถ่ายแป๊บหนึ่งนะไม่ได้ยุติสิขอหยุดหยุดแป๊บหนึ่ง ฝนมาแล้วครับดูดูในน้ำครับผม โอ้โห ข้างหลังมาอีกเพียวก็เสียงมาโฮ่โฮ่โฮ่แล้วครับ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งครับฝนหยุดแล้วเราเจอกันเลยผมจะตกต่อนะ เดี๋ยวฝนหยุดเดี๋ยวจะแจ้งแต้มให้ ดูนะให้ฟังเออ
ว่าใครจะตาปามนะครับแรงนี้
<laughs>
เยี่ยมตัวเลยน้อง
ดูแพ้เลย ตอนนี้ครับอันคุณจอมครับ <laughs> ได้ปลาตัวโตนะครับไม่รู้ปลาอะไร
ตัวใหญ่นะคุณผู้ชม ปลาอะไรไม่รู้
แปลวะ
มีหรอ โอ้โหลึกอ่ะ
ขึ้นมาปลาซิวของมึงเบ้า โอ้
อุ้ย
โห
โอ้โหแต้มที่สี่โอ้สวยเลยแต้มนี้เว้ย
แต้มสวย เดี๋ยวโชว์ก่อน
มาลุกเมืองเว้ย
โอ้
เฮ้ย
อิ่มเอิบอิ่มเอิบ
ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละครับผม
<laughs> โหทำไมใกล้ๆล่ะ ตัวใหญ่เหรอ บอดซะ
ไม่เอา
ต้องขอบคุณคุณจริงนี่ครับผลงานเป็นไง ตกปลาแบบธรรมชาติผม
อ๋อ
นี่ไม่ใช่รัสเซียนะคือบ้านผมเรียกปลาดุกเมืองนะครับคือปลาดุกธรรมชาติจริงๆนะครับตัวนี้ดูลายมันจะไม่มีเหมือนปลาดุกรัสเซียเป็นเหลืองๆอย่างนี้นะฮะ สุดยอดครับผม
แล้ว
ท่านผู้ชมครับแต้มที่ห้ามาแล้วเห็นไหม มาช้าแต่มาชัวร์นะครับนี่ ปลาหมอครับ สายสวยเลยโอเคไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสฟ้าหลังฝน มักจะดีเสมอ
ผมว่ามันไม่ดีนะ
เนี่ย
เมื่อก่อนฝนตกแล้วมันยังกินโอ้โหโคตรดีเลย ฝนตกเสร็จปุ๊บนี่
ผม
ดักเสบเลย
ผมไม่แล้วอ่ะ
เฮ้ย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 อย่าฟิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไปหน่อยนี่ไปหน่อยนี่นี่นี่ไปหน่อยนี่ไปหน่อยนี่นอนปลาดุกก็
ไอ้เหงาวะ นี่ครับการตกปลาแบบ ไม่ได้เลื่อนหรู แต่ก็มีความสุขครับผม
บ่อธรรมชาตินะครับ สุดยอดจริง ลุงนี้ไปลุงนี้มาตกที่นี่ตั้งแต่ตอนเช้าไม่น่าไปเขื่อนเลยจริงๆ
เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเราขอตัว เก็บของเอาไปไว้ที่บ้านกันนะครับ แล้ว เราไปเจอที่เซเว่นเลยนะ ใครจะโดนนั้นเดี๋ยวเราดูครับผม ป้า
นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้คนที่แพ้แล้วนะครับไปลุ้นกันว่าเป็นใครเสียงรถอาจจะดังนิดหนึ่งครับผม ตอนนี้ผมเตรียมหนึ่งหม้อเป็นหมิ่นถ่านนี่แหละครับ นี่ครับนี่ผู้ผู้แพ้ดูชมนะผู้แพ้ <laughs> ตอนนี้เราเล่นเลือกนะครับผมเพราะว่าผมจะไม่ทาจะไม่ทาตาแล้วให้เดินเข้าไปในเซเว่นโลตัสบิ๊กซีอะไรแล้วให้นอนหน้าเซเว่นนะครับผมมีศาสตร์พร้อมเนี่ยสภาพพร้อมนอนเลยเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาทาหมกตากันก่อนนะครับผมมาคุณทีหลับตานะครับหลับตานะครับผม หลับตา นี่ คนไม่ได้หลับไม่ได้นอนผมต้องการนอนด่วน โอเค โอเคผมแค่นี้พอนะแค่นี้พอนี่นี่นี่เสริมเสริมรอยดั้งนิดหนึ่งนี่ กันใหญ่เลยซ่า โอเคเดี๋ยวผมให้ น้องพีนะผมตากล้องของเราไปนอนอยู่ตรงหน้าเซเว่นนะปูสาดนอนเลยครับผม จับเวลาสักประมาณกี่นาที
หนึ่งหนึ่งนาทีอ่ะหนึ่งนาที
นาทีเดียว เดียวพอนะ
มันเกิน
โอ้
หนึ่งนาทีพอเออ เนี่ยคนไม่ค่อยมีเนี่ยเออ มา เตรียมพร้อมไหมพร้อมยังครับพร้อมยังคุณพี พร้อมยังครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จะให้น้องเขาไปนอนเลย โอเค เฮ้ยเอาหน้าขึ้นเอาหน้าขึ้น พวกขาไก่งอนใส่ตีเด็กๆเลย พวกขาไก่งอน ตอนนี้คนก็เริ่มมาบ้างครับผมแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าเซเว่นกันหรือเปล่า ตอนนี้เอ้ยมีคนมาด้วยเว้ย หันหน้าไปทางขวาครับคุณพี หันหน้าไปทางขวา เออใส่เท้าด้วย เอ
เฮ้ย
อ ดูมันทำ
ตอนนี้มีคนอยู่ตรงนั้นนะ หนามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาคิดอะไรไอ้นี่มันบ้าหรือเปล่า
เอาเอาให้สนใจเล็กน้อยฮะ นี่พนักงานเซเว่นก้มดูฮะ ตอนนี้ก็ครบประมาณหนึ่งนาทีนะ ตั้งรอแป๊บนึงนะ ดูมันจะลุกขึ้นมาหรือเปล่านะ โอเคครับผม
แกล้งน้องเขาเล็กๆน้อยๆไปนะครับผมก็ สงสารน้องนะครับผมก็แกล้งเล็กๆน้อยๆไป ถ้าเป็นดราม่าอีกครับผม
ใช่ครับผม
โอเคก็หอมปากหอมคอ
อ่า
ไปแต่ถ้าพวกผมเนี่ยจะไม่ใช่โดนหนักกว่านี้แน่นอนนี่เป็นตากล้องเฉยๆ
หน้าเหลือหนึ่งนิ้วอ่ะ
ดูดูดูขอดูขอดูเนี่ยครับ
ดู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 เต็มเต็มถอดถอดถอดแม่ก่อนแม่แม่ก่อนแม่ก่อน
โคตรเหี้ยเลย
ดูเต็มดูเต็มดูเต็มโอ้โหครับผมไม่หลับได้นอนครับผม
โคตรปามนะครับ ไปจะกลับบ้านแล้วก็โอเคครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ครับอยากให้พวกผมแกล้งคนที่แพ้ยังไงผมคอมเมนต์ได้ด้านล่างคลิปได้ครับเดี๋ยวถ้ายังไงพวกผมจะมาแข่งตกปลาและเล่นเกมสนุกสนุกอย่างนี้กันอีกนะครับผมวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับผมเดี๋ยวยังไงเจอกันใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบายบาย